วันนี้ก็จะมาแก้งานอัปเดตการอัพสกิลใน rank นะครับ ให้ไปจนสุดสายของ 5 ตัวฟรีตัวแรกที่ผมรีวิวไป แต่ไม่สุดสายนะครับ เนื่องจากณขณะนั้นนะ ผมรีวิวได้แค่ rank 5 ก็คือเลเวล25 นะครับ แต่คราวนี้จะไปจนสุดสายนะครับ ประกอบไปด้วยเจ้าไมท่า เฟคอล แองเจิล คิมสันฟอนคอน แล้วก็เทมเพสนะครับ ไมท่าตัวแทงที่มีจุดเด่นที่ trait ระดับ 5 ดาวนะครับ สามารถบล็อก physical damage ได้ในโอกาส 50%ด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ลด damage ลง 20%เมื่อสิ้น turn นะครับ เธอจะทำการ heal 2เป้าหมายแบบ auto นะครับ ที่เลือดต่ำที่สุดเป็นจำนวน 20%ของ HP ที่เสียไป ในครั้งแรกสุดที่ผมแนะนำนะครับจะอัพ rank 1ไปด้านขวาก็คือ Co Defense นะครับ passive ที่เพิ่มพลังป้องกันนะครับ 10%ต่อเพื่อนๆเรานะครับที่อยู่ใกล้ในระยะ 2 ช่อง ถ้าเกิดมีอยู่ 4 ตัวล้อมรอบก็จะเพิ่ม Defense ให้กับไมท่าสูงสุดได้ 40%ซึ่งจำเป็นในช่วงแรกนะครับว่าช่วงแรกนางจะยังมี Defense ไม่ค่อยสูง แต่เมื่อเล่นผ่านมาระยะหนึ่งนะครับ Defense ของเจ้าไมท่าเนี่ยจะเริ่มสูงมากๆแล้ว ก็ควรจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับคือการ์ดในการปกป้องทีมนะ ปกป้องนะครับเพื่อนๆที่โดน Physical Damage ในระยะ 2 ช่องรอบตัวเช่นกัน นางจะ warp ไปรับ damage แทนที่เลยนะครับ แล้วก็ในขณะที่เข้าไปป้องกันนะครับ Defense จะเพิ่มขึ้น 20%โดยจะใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 ราว ซึ่งเจ้าไมท่าเป็นตัวแท้งที่สามารถใช้ได้ระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็คุ้มค่ากับการใช้คาสทาเลียนะครับในการเปิดอีกสกิลหนึ่งด้านซ้าย ที่สำคัญ 2 สกิลนี้สามารถใช้พร้อมกันได้ด้วยนะครับ ก็คือแปะ passive 2อันเนี่ย ถ้าเกิดนางไปอยู่กลางวงของเพื่อนๆนะครับ สมมุติ 4 ตัวนางก็หนาขึ้น 40%แล้วนางเข้าไปปกป้องเพื่อนก็ได้อีก 20%นะครับ จะเป็นตัวแท้งที่ตายยากมากๆ ถ้าเกิดอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเพื่อนๆ สกิล rank 3นะครับ ตอนแรกสุดจะแนะนำให้อัพฝั่งขวาเป็นไมท่าชาร์จ เพื่อเพิ่มระยะการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือเคลื่อนที่ได้ไกลสุดคือ 3 ช่องนะครับ พุ่งเข้าไปหา แล้วก็จะทำการผลักออกไป 2 ช่อง แต่ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ จะใช้ได้แค่ประมาณ 2 ครั้งนะครับ ต่อ 1 battle ใช้ค่า cost แค่ 1 หลังจากนั้นเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเล่นมาถึงช่วงกลางๆ ที่นางต้องเน้นการปกป้องเพื่อนเนี่ย จะอัพเป็นฝั่งซ้ายจะดีกว่า ก็คือเป็น buff ครับ ที่ทำการ heal 20%เพิ่มพลังโจมตีนะครับ 10%แล้วก็ป้องกัน 20%ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในระยะ 3 ช่อง อันนี้คือเป็น buff หมู่เลยนะ แล้วก็จะมีความสามารถคล้ายๆกับ passive ของ rank 1ฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือจะเข้าไปรับ damage แทนเพื่อนนะครับในระยะ 2 ช่อง เป็นเวลา 2 turn ใช้ค่า cost ถึง 3 หน่วยนะครับ สกิล rank 5ยังคงแนะนำให้อัพเป็นฝั่งขวาคือ block counter นะครับ เมื่อบล็อกติดนะครับจะสามารถ strike back โจมตีกลับไปได้ในอัตรา 70%สำหรับสกิล rank 5ยังคงแนะนำให้เป็นฝั่งขวา block counter นะครับ เมื่อโดนโจมตีจากด้านหน้าหรือด้านข้างนะครับ มีโอกาส 100%ที่จะบล็อกติดแล้วก็ strike back นะครับโจมตีกลับไปใน damage 70%ทำงาน 1 ครั้งใน 1 ราว ซึ่งสกิลนี้มันจะช่วย boost ความสามารถของบล็อกที่ปกติจะบล็อกได้แค่ 50%นะครับ แต่ถ้าเกิดมี block counter จะทำให้บล็อกได้ถึง 100%ด้านด้านแล้วก็ด้านข้าง แถมเคาน์เตอร์กลับไปได้นะครับ จึงเป็นสกิลที่ดีมากๆอยู่แล้ว จริงๆฝั่งซ้ายก็ดีนะครับ แต่ว่า จริงๆฝั่งซ้ายก็ดีนะครับ แต่ว่า reaction ใช้ได้แค่อันเดียว อันนี้เป็นแค่การได้รับ heal แล้ว damage ลดลง 20%นะครับ ซึ่งนางได้เยอะอยู่แล้วนะจากสกิล passive ก่อนหน้านะครับ ที่ rank 7จริงๆ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ทั้ง2สกิลเลย คือฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น Instant นะครับ heal ได้ทันที 30%ของเลือดให้กับตัวเอง cooldown 3 turn กับฝั่งซ้ายนะครับ ถึงแม้จะเป็น Leader Aura แต่ว่าเป็น Leader Aura ของ Sword of Convallaria ที่ระดับต่ำสุดนะครับ ก็คือเพิ่มโจมตี 10%กับ Defense 20%นะครับ ซึ่ง Leader Aura ในฝั่ง Sword of Convallaria เนี่ยของเจ้าลาวิยามันจะดีกว่านะครับ ก็คือมันจะมี damage เพิ่มเติม 8 แล้วก็ต้านทาน damage อีก 8 นะครับ ซึ่งปกติ Leader Aura ในรูปแบบเดียวกันนะครับ มันจะเลือกเอาตัวที่ดีที่สุด ซึ่งถ้าเกิดคุณเอาไมท่าลงพร้อมกับลาวิยายังไงก็ใช้ของลาวิยาดีกว่า ที่ rank 9นะครับ แนะนำเป็นอัพฝั่งซ้ายก็คือ Armor Piercing Strike นะ เป็นการโจมตีปกตินะครับ ให้มี debuff เพิ่มเติมเป็นลดป้องกันกายภาพและป้องกันเวทลง 20%นะครับ เป็นเวลา 2 turn อันนี้มีผลทำให้เพื่อนนะครับร่วมทีมโจมตีได้แรงขึ้นด้วย ในขณะที่ฝั่งขวานะครับเป็นแค่การเพิ่มพลังโจมตีจาก101เป็น110 ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ที่ rank 11 นะครับ อันนี้ผมค่อนข้างเลือกยากเพราะว่าดีทั้งคู่นะ ฝั่งซ้ายจะเป็นไมท่า combo สกิลโจมตีนะครับที่ประกอบไปด้วย การโจมตีครั้งแรกนะครับ 20% แล้วก็ 50% อีก 3 ครั้งนะครับ รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 170%แล้วจะ knock back ออกไป 2 ช่อง อย่างที่เคยบอกไปนะครับ การซอยย่อยการโจมตีเป็นหลายฮิตอะมันมีผลในแง่ที่ว่า ถ้าเกิดศัตรูนะครับอยู่ในสถานะที่ใกล้จะเป็น injure หรือว่าใกล้จะเป็น dying นะครับ การโจมตีที่ต่อๆไปอ่ะมันจะทำ damage ได้แรงขึ้น ก็คือถ้าเกิดศัตรูกำลังจะเข้าสู่ injure เลือดต่ำกว่า 70 นะครับ จะโจมตีแรงขึ้น 20%ถ้ากำลังจะเข้าสู่ dying นะครับ คือต่ำกว่า 30%จะโจมตีแรงขึ้นอีก 30%นั่นเองนะครับ แต่ก็เป็นท่าโจมตีที่มี cooldown ค่อนข้างนานก็คือถึง 4 turn ใช้ cost 2 ส่วนฝั่งขวานะครับ invulnerable เนี่ยจะทำให้นางนะครับกลายเป็นสุดยอดแท้งก็คือมี buff นะครับที่ประกอบไปด้วย ลด damage ที่ได้รับลง 40%สามารถบล็อกได้แม้แต่การโจมตีจากด้านหลัง แล้วก็ต้านทานทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ พวก debuff ทุกซีรีส์ การ disrupt หรือว่า interrupt การปิดผนึกสกิลทุกประเภท ก็พูดง่ายๆว่าคือ debuff ทุกประเภทนะครับจะทำอะไรนางไม่ได้เลยในสภาวะนี้นะ เรียกว่าเป็นสภาวะไร้เทียมทาน เป็นเวลานาน 3 turn นะครับ แล้วก็ cooldown 5 turn ใช้ค่า cost แค่ 1 นะครับ ก็ต้องเลือกเอานะครับ ถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนไมท่าให้เป็นสายโจมตีก็เป็นฝั่งซ้าย แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งป้องกันสมบูรณ์แบบนะครับ ให้สมกับตำแหน่งแทงก็จะเป็นฝั่งขวา โดยแนวคิดการอัพสกิล rank ของไมท่าแล้วเนี่ยมันไปได้หลายทางมากๆนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าต้นเกมเน้นการเอาชีวิตรอดและการเคลื่อนที่ ช่วงกลางเกมจนถึง end game นะครับจะเป็นการปกป้องเพื่อน และที่ปลายทางนะครับก็จะมีสามารถแปะ debuff ได้ สามารถโจมตีได้รุนแรง แล้วก็การป้องกันไร้เทียมทานนะครับ เฟคอลนะธนูที่มีจุดเด่นที่ trait ที่จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันสูงถึง 15%จึงเป็นนักธนูที่ตั้งต้นนะครับถือว่าตัวไม่บางเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีพลังป้องกันแถมมาให้ด้วย ทุกครั้งที่ทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับจะมีการ random นะครับ debuff ทั้งหลายนะครับระดับเลเวล2ให้กับศัตรู ซึ่งรายการก็เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลดโจมตีลด critical ลดพลังป้องกัน ปิดผนึก passive reaction healing แล้วก็ attribute buff นะครับ นานถึง 2 turn แล้วก็ก่อนการโจมตีทุกครั้งนะครับ จะเพิ่มอัตรา critical 10%ต่อจำนวน debuff ของศัตรู หมายความว่าศัตรูยิ่งมี debuff มากเท่าไหร่นะครับ เจ้าเฟคอลถ้าจะเป็นนักธนูที่ยิงการันตี critical เลยก็ว่าได้นะครับ rank 1ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น passive ที่รักษาระยะจากศัตรู 2 ช่องนะครับ ถ้าไม่มีศัตรูอยู่ในระยะนะครับจะเพิ่มอัตรา critical ขึ้น 30%ส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็น buff ที่ช่วยในการเคลื่อนที่นะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มระยะการเดิน เพิ่มการเคลื่อนที่สูงแล้วก็สามารถกระโดดขึ้นที่สูงได้ทันทีนะครับเป็นเวลา 2 turn rank 3ฝั่งซ้ายนะครับจะโจมตีในแนวเส้นตรง 130%แล้วก็ไม่สามารถหลบได้ ถือว่าเป็นท่าที่แรงนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือไม่สามารถยิงหลบสิ่งกีดขวางได้แบบพวก curve shot ส่วนฝั่งขวาจะเป็นการตั้ง alert นะครับ กว้าง 3 ช่อง ยาว 4 ช่อง โจมตีศัตรูนะครับ 120%ทุกตัวที่เข้ามาในระยะ และขัดจังหวะการ action ทั้งหมด rank 5ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น reaction ที่จะเปลี่ยนเจ้าเฟคอลนะครับให้กลายเป็นป้อมปืนที่เคาน์เตอร์ได้ เมื่อโดนโจมตีจากทางด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้วยการโจมตีตั้งแต่ระยะ 2 ช่องขึ้นไปนะครับ จะทำการ strike back counter กลับไปด้วย 100% damage ก็คือได้เฉพาะการโจมตีระยะไกลนะครับ ถ้าเกิดเป็น 1 ช่องก็คือการโจมตีระยะใกล้อ่ะมันจะไม่เคาน์เตอร์ ส่วนฝั่งขวาจะเป็น skill เอาตัวรอดนะครับ เมื่อโดนโจมตีจะลด damage ลง 8%แล้วก็จะมีการ buff นะครับ เพิ่มระยะการเคลื่อนที่ 2 เป็นเวลา 2 turn ก็คือเอาไว้หนี skill นี้นะครับ Rank 7ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยว 140%เป็น curve shot หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้แล้วก็ระยะไกลมากถึง 4 ช่อง ฝั่งขวาจะเป็นการตั้งป้อม alert แบบอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็คือเป็น3คูณ3นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วยิงเบาลงกว่าท่าแรกนะ จาก100ก็คือ 100%จาก 120 นะครับ แต่ข้อดีคือที่ rank 7เนี่ยมันจะยิงทั้งหมด 2 ครั้ง ส่วนที่ rank 3นะครับจะยิงได้แค่ครั้งเดียว ในขณะที่ rank 3นะครับจะมี cooldown ด้วยก็คือ 4 turn ถึงใช้ได้ ส่วน rank 7นะครับใช้ได้เรื่อยๆเลยนะ ก็คือตราบเท่าที่คุณมีค่าคอร์สนะครับ2หน่วย ซึ่งสุดท้ายแล้วคุณต้องเลือกเอาอยู่ดีนะครับ ว่าคุณจะเอาตั้งป้อมแบบไหนนะ ที่ rank 9นะครับเปลี่ยนการโจมตีปกตินะครับให้กลายเป็น 2 hit hit ละ 55%รวมแล้ว 110%ส่วนฝั่งขวาจะคงเป็นการโจมตีแบบ curve shot เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเพิ่ม damage critical ขึ้น 15%ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่มีอัตรา critical สูงมาก ถ้ายิงใส่ตัวที่มี debuff เยอะๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ แล้วก็เป็น curve shot ด้วยนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วจริงๆแล้วฝั่งซ้ายอ่ะมันก็มีผลในแง่ดีที่ว่ายิง 2 hit นะครับ จะสามารถยิงพวกที่มัน injure หรือว่า dying ได้แรงขึ้น แต่มันจะเป็นการโจมตีแบบเส้นตรงนะครับ ไม่สามารถหลบหลีกพวกก้อนหินได้ โดยส่วนตัวก็คิดว่าทางฝั่งขวาที่เพิ่ม damage critical ดีกว่านะ ที่ rank 11 นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น skill ที่โจมตีเป็นหมู่นะครับ ก็คือ 5 เป้าหมาย เป็น damage 60%นะครับ เป็น AOE โดยจะ random ศัตรูนะครับในพื้นที่ 2 ช่องณจุดตก ถ้าเกิดโจมตีเป้าหมายเดิมซ้ำนะครับ damage จะลดลงถึงครึ่งหนึ่ง และใช้ค่า cost มากถึง 4 หน่วย โดยรวมแล้วถือว่าเป็นท่าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีความเป็น random damage มากเกินไปนะครับ ในขณะที่ฝั่งขวานะครับจะเป็น passive ที่เพิ่มอัตรา critical ถึง 45%แล้วก็ damage critical ถึง 30%กรณีที่ไม่ได้อยู่ใน turn ตัวเอง หมายความว่าต้องใช้คู่กับท่าเคาน์เตอร์นะครับ อย่างเช่นท่าเคาน์เตอร์ท่านี้ หรือว่าตอนที่ตั้งป้อม alert เป็นต้นนะครับ ก็ยังไงก็ถือว่าเป็นท่าที่น่าใช้อยู่ดีนะ ก็โดยสรุปนะครับ ถ้าเกิดสายตั้งป้อมเนี่ยก็ควรจะไปด้านขวา แต่ว่าของผมเป็นสายที่เน้นการเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ ก็คือเน้นยิงเป็นทีละเป้าไปนะครับ แล้วก็สามารถเคาน์เตอร์พวกยิงไกลได้ ที่ rank 9ก็น่าจะอัพฝั่งขวา แล้วก็ rank 11ฝั่งขวานะครับ Angel พัฟฟรีตัวแรกที่สามารถทำ5ดาวได้ จะมีเอฟเฟกนะครับการ heal มากถึง 15%แล้วก็หลังจาก heal เป้าหมายนะครับ จะทำการ random 3 buff นะครับที่เป็น buff level 1นะครับ ประกอบด้วยโจมตี critical พลังป้องกันเวท พลังป้องกันกายภาพ แล้วก็อัตราการ heal ให้กับเป้าหมายนั้นเป็นเวลา 2 turn ซึ่งท่านี้ถ้าเกิดไป combo กับท่า heal หมู่นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นตัวแจก buff ที่โหดมากๆ ที่ rank 1ยังคงแนะนำให้เป็นฝั่งขวานะครับ ก็คือเป็นท่า heal หมู่นะในระยะ 2 ช่อง รอบจุดที่ไล่เวทนะครับ เป็นจำนวน 60%ของพลังโจมตีเวท แล้วก็ลบล้าง debuff 1อันนะครับ ใช้ค่า cost 2หน่วย ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นจากสาย buff เป็นสายโจมตีนะครับ สร้าง 150% Magical Damage นะ แล้วก็หลังจากโจมตีนะครับ จะลบล้าง 2 buff ของศัตรู ซึ่งก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าสาย heal ก็ควรจะไปสร้าง heal นะ ที่ rank 3นะครับ ตอนแรกสุดผมแนะนำให้เป็นฝั่งขวาเป็น passive ที่จะเป็น auto heal นะครับ เมื่อนางไปอยู่ใกล้ใคร ในระยะ 3 ช่องนะครับ จะทำการ heal 20%ของพลังโจมตีเวทให้กับตัวที่มีพลังน้อยที่สุด ช่วงแรกถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่พอไปช่วงกลางเกมมานะจะต้องการ passive ฝั่งซ้ายมากกว่านะครับ คือ Flagellant นะครับ ที่สะสม stack Penance เพิ่มการต้านทาน damage นะครับถึง 8%ต่อ stack เมื่อโดนโจมตี สะสมได้สูงสุด 3 stack คือ 24%เป็น stack ที่ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ นอกจากนั้นเมื่อสิ้น turn นะครับจำนวน stack ของ Flagellant จะเป็นการ recharge นะครับตัว gauge Energy นะครับให้1 gauge ถ้าเกิดมี3 stack ก็ recharge ได้ทั้งหมด3 gauge นะครับ ซึ่งมันจะจำเป็นในช่วงกลางเกมไปถึง end game นะ เพราะว่านางจะจำเป็นต้องใช้ตัวค่า cost energy ในการ heal เดี่ยวแล้วก็ heal หมู่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกตัวนะครับที่ผมใช้เจ้าคาสทาเลียนะในการอัพ skill ฝั่งซ้ายด้วย แต่ถ้าเกิดใครจะอัพแบบเตรียม end game ไปเลยนะก็อัพฝั่งซ้ายตั้งแต่แรกไปเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียลูกแก้วตัวนี้ skill rank 5นะครับจะแนะนำให้เป็นฝั่งซ้ายที่เมื่อได้รับ heal นะครับนางจะมี buff นะครับเพิ่มต้านทาน damage 20%เป็นเวลา 2 turn จริงๆฝั่งขวาก็ดีนะครับ เพราะว่ามันทำงาน auto ก็คือเมื่อโดนโจมตีนะครับจะต้านทาน damage ทันที 30%เพียงแต่ว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ1ราวหมายความว่าถ้าเกิดนางโดนโจมตีตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป ตัวนี้นะครับจะมีประโยชน์น้อยกว่าฝั่งซ้ายที่นางจะต้อง heal ตัวเองบ่อยๆอยู่แล้ว สกิล rank 7นะครับจะแนะนำเป็นฝั่งซ้ายเป็นออร่าที่เพิ่มพลังป้องกันเวท 30% ให้กับพรรคพวกที่อยู่ในระยะ 2 ช่อง ซึ่งจำเป็นอย่างมากนะครับในการท้าทายกับบอสอาวุธที่มี 2 ตัวนะครับที่โจมตีเป็นเวทมนต์ให้นางเป็นแกนกลางนะครับในการเพิ่มพลังป้องกันเวทให้กับทั้งทีม ส่วนฝั่งขวาจะเป็น passive ที่เพิ่มพลังโจมตีให้นาง 15% แล้วก็ป้องกันนะครับอีก 30% แต่เงื่อนไขในการเปิดใช้งานยากไปหน่อยก็คือ ตัวนางนะครับจะต้องไม่มีติด debuff ใดๆเลย แล้วก็ต้องมี buff ในตัวเองนะครับตั้งแต่ 3 buff ขึ้นไป ซึ่งในช่วงกลางเกมเป็นต้นไปจะบอกว่า debuff ที่เราโดนมันมหาศาลมากนะครับ การเข้าเงื่อนไขนี้ถือว่ายากมาก สำหรับตัวระดับ epic นะครับจะมีถึงแค่ rank 9นะ ที่ rank 9ฝั่งซ้ายจะเป็นการโจมตีปกตินะครับจะทำการลบล้าง buff 2 อันออกจากศัตรู ในขณะที่ฝั่งขวานะครับจะทำให้การ heal ในครั้งต่อไปนะครับแรงขึ้น 15%มีผล 2 turn แต่ในความเป็นจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่านางเป็นตัวที่ heal แทบจะทุก turn นะครับให้โอกาสที่จะแวะไปโจมตีก่อนเพื่อเพิ่มความแรงการ heal เนี่ยมันมีโอกาสน้อย เพราะฉะนั้นที่โอกาสในการใช้การโจมตีปกตินะครับค่อนข้างน้อยเนี่ยคุณจะเลือกอันไหนก็ไม่น่าจะต่างกันมาก แต่ถ้าจะเอา heal สุดนะครับก็เอาเป็นฝั่งขวาเผื่อบางกรณีที่ค่า energy นะครับไม่พอเนี่ยก็โจมตีธรรมดาเพื่อหวังผลให้ตาหน้ามัน heal แรงขึ้นก็ได้ ทวนกันอีกครั้งนะครับ rank 1ฝั่งขวา heal หมู่ฝั่งซ้ายเพิ่ม stack เพิ่ม damage แล้วก็ recharge gauge rank 5 heal ตัวเองแล้วถึกขึ้น rank 7เพิ่มการป้องกันเวทให้กับทั้งทีม rank 9ฝั่งขวาโจมตีปกติแล้วทำให้ตาหน้า heal ได้แรงขึ้น คริมสันฟอลคอน Seeker ตัวแรกที่สามารถทำ5ดาวได้ มีความสามารถในการจำนะครับก็คือขึ้นที่สูงได้ทันที เมื่อโจมตีศัตรูจากทางด้านข้างหรือว่าด้านหลังนะครับจะทำการสร้าง damage มากขึ้น 30% ถ้าทำการสังหารศัตรูได้นะครับจะสามารถเคลื่อนที่เพื่อหนีออกมาได้ในระยะ 3 ช่อง สกิล rank 1ฝั่งขวาจะเป็น Ambush นะครับ passive ที่โจมตีใส่ตัวที่เลือดเต็มนะครับจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ถ้าเกิดโจมตีจากทางด้านหลังใส่ตัวที่เลือดเต็มนะครับจะทำการปิดผนึก passive เป็นเวลา1 turn ส่วนฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น passive ที่เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ลด damage ลงนะครับในกรณีที่มีเพื่อนๆอยู่ในระยะ 2 ช่อง ซึ่งเงื่อนไขในการใช้งานสำหรับสาย Seeker ที่ปกติต้องลุยเดี่ยวอยู่แล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยเข้าเงื่อนไขเท่าไหร่จึงไม่อัพนะครับ rank 3อัพฝั่งซ้ายนะครับ Precise Strike เพิ่มอัตรา critical ตรงๆคือ 15%แล้วก็ถ้าเกิดโจมตีจากด้านหลังนะครับจะเป็นอัตรา critical 40% ถือว่าใช้งานง่าย passive ฝั่งขวาไม่ค่อยน่าใช้นะครับถึงแม้จะเป็นการลดพลังป้องกันกายภาพถึง 40% แต่ว่าตัวที่มันจะโดนนะครับจะเป็นตัวที่พลังโจมตีสูงสุด ในระยะ 6 ช่องรอบตัวนะครับ เราจึงไม่สามารถเลือกตัวที่จะติดได้นั่นเองนะ สกิล rank 5จะเป็นสกิลเอาตัวรอดทั้งคู่นะครับแต่ฝั่งขวาดีกว่าก็คือจะลด damage 8% แล้วก็เมื่อโดนโจมตีในขณะที่ใกล้ตายนะครับเลือดต่ำกว่า 30% เนี่ยนางจะ dodge ก็คือหลบการโจมตีได้นะครับใช้ได้ครั้งเดียวต่อ1ราว ส่วนฝั่งซ้ายสกิลกระต่ายนะครับจะเหมือนกับเจ้าเฟคอลก็คือลด damage 80% แล้วก็เมื่อโดนโจมตีนะครับจะทำการ move ออกมา 2 ช่อง เวลา 2 turn สกิล rank 7นะครับเอาฝั่งขวาที่เมื่อการโจมตีครั้งแรกนะครับ ถึงแม้ damage จะเบาลง 15%ก็ตาม แต่จะเพิ่ม damage critical แล้วก็ทำให้ได้รับ damage ลดลง 25%นะครับ เนื่องจากว่าเจ้า Crimson Falcon นะครับเป็นตัวที่มีอัตรา critical สูงมาก การได้ damage critical เพิ่มมากับต้าน damage เพิ่มขึ้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับ damage ที่เสียไปแค่ 15%จริงๆ ฝั่งซ้ายก็ดีนะครับจะเป็น instant ที่สามารถ warp ไปด้านหลังศัตรูได้เลยนะ แล้วก็ทำการขโมยนะครับ buff 1อันมาเป็นของตัวเอง ก็จะยิง rank 7ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ สามารถใช้อันไหนก็ได้ แต่ว่าผมเน้นการใช้งานง่ายนะครับ passive ดีกว่า ส่วนการเข้าข้างหลังศัตรูถือว่าทำได้ง่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับสาย flicker ที่มีระยะเดินถึง 5 ช่อง ที่ rank 9แนะนำเป็นฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้จะโจมตีเป็น 2 hit อยู่แล้วนะ ก็คือนางเป็นตัวที่ทำให้สามารถตีฮิตที่2นะครับ กับพวกที่ injure หรือว่า dying ได้แรงขึ้นตามปกติอยู่แล้ว แล้วก็จะมีการแปะ debuff นะครับลดป้องกันลง เป็นเวลา 2 turn ทำให้เพื่อนนะครับสามารถเก็บงานได้ด้วย ส่วนฝั่งขวาจะเป็นแค่การเพิ่มความแรงนะครับจาก 50%เป็น 55 ก็ถือว่าเพิ่มน้อยมากนะครับสำหรับแนวทางของ Crimson Falcon ของผมนะครับ ก็จะเป็น rank 1ขวา rank 3ซ้าย rank 5ขวา rank 7ขวา แล้วก็ rank 9ซ้ายนะครับ เจ้าเทมเพสอัศวินสายหอกนะครับที่มีความสามารถ trait ที่ 5 ดาวนะครับ แปลกๆนิดนึงก็คือ เมื่อโจมตีนะครับจะได้ Wind Armor เพิ่ม defense 50%ในขณะที่เมื่อโดนโจมตีนะครับจะได้รับ Wind Fury โจมตีแรงขึ้น 25%เป็นเวลา 2 turn ที่ rank 1 up เป็นฝั่งซ้ายนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีถึง 20%เมื่อโจมตีศัตรูด้านหน้า แล้วก็พลังป้องกัน 40%นะครับเมื่อโดนโจมตีจากทางด้านหน้าเช่นกันเป็นตัวที่ปะทะกันซึ่งหน้าแล้วเก่ง ส่วนฝั่งขวานะครับจะเปลี่ยนการโจมตีให้กลายเป็นการโจมตีหมู่รอบตัวเองนะครับ1ช่องเป็นเครื่องหมายบวก เพิ่มแค่ 20%นะครับ rank 3ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นการพุ่งชาร์จเข้าไปในระยะ 3 ช่อง เพิ่มการเคลื่อนที่ และถ้าเกิดมี Wind Fury นะครับจากการโดนโจมตีสักครั้งหนึ่งนะ จะทำการ knockback ได้อีก 2 ช่อง ส่วนฝั่งขวาจะเป็น buff instant นะครับที่เพิ่มพลังโจมตี เป็นเวลา 2 turn ถ้าเกิดเป้าหมายเป็น Union นะครับจะมี Physical Shield ให้อีก 20%ของ HP ส่วน rank 5แนะนำมากๆคือฝั่งซ้ายนะครับ Energy Recovery นะครับ ถ้า damage ไม่ได้รับการโจมตีทุกครั้งนะครับ จะ Recovery 1 Energy ทำให้ใช้สกิลได้บ่อยมาก ส่วนฝั่งขวาเป็นท่าเคาน์เตอร์ที่เคาน์เตอร์ได้เฉพาะระยะ 1 ช่องนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง 50%เนี่ยให้กับศัตรูรอบตัวนะครับ เป็นรูปเครื่องหมายบวกรอบตัวเองเหมือนกัน ถ้ามี Wind Armor ที่เกิดจากการโจมตี 1 ครั้งนะครับ จะทำการแปะ debuff ลด damage ศัตรูลงนะครับ1 turn เคาน์เตอร์ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 ราว ที่ rank 7แนะนำเป็นฝั่งซ้ายนะครับ Will of Survive ที่เมื่อใกล้ตายนะครับ HP ต่ำกว่า 30%ปุ๊บเนี่ยจะทำการนะครับ heal กลับมาทันทีอีก 50%พร้อมกับ Recovery นะครับ Energy Gauge 2 gauge cooldown 2 turn ถือว่าน้อยมากนะครับ เพราะว่าในกรณีที่ใกล้ตายเนี่ย ส่วนมากมันไม่ได้เกิดบ่อย ถ้าเกิดเกิดขึ้นมาทีก็ยื้อเกมได้พอสมควรเลยนะสำหรับตัวประเภทอัศวินที่ปกติเขาจะมี buff ประเภทเพิ่มพลังป้องกันอยู่แล้วเนี่ย ฝั่งขวาจะเป็นสกิลโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ จะมี 2 hit hit แรกนะครับก็คือสร้าง 30%แล้วก็ลบล้าง 2 buff หลังจากนั้นจะโจมตีรอบที่ 2 เป็น 130%นะครับ ก็ถือว่าเป็นสกิลที่ดีนะ แต่ถ้าเทียบกับสกิลเอาตัวรอดแล้วเนี่ยผมว่าสกิลเอาตัวรอดดีกว่า ที่ rank 9นะครับฝั่งซ้ายน่าใช้กว่านะ การโจมตีปกติจะสามารถล้าง buff ออกไปได้ 2 อัน ในขณะที่ฝั่งขวานะครับโจมตีปกติก่อนแล้ว damage ในรอบต่อไปจะแรงขึ้น 15%เท่ากับว่าเสียเวลาในการใช้สกิลไป 1 turn นะ ของเทมเพสผมจะเน้นเป็นฝั่งซ้ายนะทำให้สามารถมีท่า re energy ถึง 2 ท่าด้วยกันนะครับทำให้ใช้สกิลได้บ่อยๆด้วย ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการมาแก้งานนะ การอัพ rank จนสุดสายของตัวฟรี 5 ตัวแรกไมท่าเฟคอลแองเจิลคิมสันฟอนคอน แล้วก็เทมเพสสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ